สวัสดีครับแฟนๆ YouTube นะครับวันนี้เราก็มาพบกับอีกผลงานหนึ่งนะครับของ Ngv Development นะครับ เป็นการติดตั้ง NGV ในเครื่องยนต์ดีเซลนะครับในรหัสเครื่อง 1KD นะครับ เป็นระบบ VN Turbo นะครับ ถือว่าใหม่แกะกล่องนะครับสดๆซิงๆเลยนะครับ เขม่ายังไม่มีจับใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้เราก็ได้นำรถเข้ามาติดตั้งนะครับอย่างเฉียบพลันทันทีนะครับ ครับ ในระบบเครื่องยนต์ก็ยังไม่มีอะไรแตกต่างไปจาก เวอร์ชันเก่านะครับ ก็ที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือในเรื่องของอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ จมูกอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยใหญ่โตไปกว่าเดิมนะครับ ซึ่งอินเตอร์จมูกอันเก่าก็จะแคบกว่านี้ประมาณ 4-5 นิ้วด้วยกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูในเรื่องของ ภายในนะครับ ตัวนี้ใช้ พวงมาลัยของ Camry นะครับ แล้วก็ Cruise Control นะครับ Cruise Control ก็เป็นตัวเดียวกับ Camry เช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เรือนไมล์นะครับหรูหรากว่าเดิม มากน้อยขนาดไหนนะครับ การวางตำแหน่งในเรือนไมล์ก็คล้ายๆกันนะครับแต่ให้สีสันที่ สดใสกว่าเดิมนะครับ ส่วนในเรื่องของ วิทยุนะครับก็ ไม่แตกต่างไปจากเดิมเท่าไหร่นักนะครับส่วนคอนโซลนะครับ คอนโซลตำแหน่งทุกอย่างยังเหมือนเดิมทั้งสิ้นนะครับ แผงประตูนะครับก็ ยังคล้ายเดิมนะครับ จะมีที่ให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับก็คือในเรื่องของ การกระจายแอร์นะครับ การกระจายแอร์ ก็จะมีลงด้วยกันทุกจุดนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ในส่วนของล้อก็ยังคงเป็น265นะครับ265 65ขอบ17นะครับ คันนี้เราติดด้วยกัน2ถังด้วยกันนะครับ ในรูปแบบของรูปลักษณ์ไฟท้ายนะครับก็จะมี จุดหยักลงมานะครับจุดหยักลงมาซึ่งรุ่นเดิมนะครับจะเป็นแบบตรงนะครับ ก็ถ้าสังเกตง่ายๆนะครับก็ ถ้าจะนำรุ่นเก่ามาทำเป็นรุ่นใหม่ก็คงจะเปลี่ยน แต่เพียงกันชนท้ายนะครับแล้วก็ซื้อไฟท้ายก็สามารถเป็น Fortuner รุ่นใหม่ได้เลยนะครับ ส่วนกันชนท้ายต่ำไปกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของ จุดนี้นะครับทำให้บัง ทางก๊าซได้มากไปกว่าเดิมนะครับ ส่วนกันชนหน้านะครับก็ รูปแบบก็จะคล้ายกับ Toyota Altis นะครับ หรือว่า Vios นะครับ มาสำรวจที่บันไดนะครับบันไดก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับบันไดตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ โป่งก็เป็นตัวใหม่นะครับแตกต่างไปจากเดิมนิดหน่อยนะครับ ครับสำหรับคันนี้นะครับเราก็ ถือว่าเป็นคันแรกนะครับในการติด ในระบบ TFC ตัวใหม่ล่าสุดนะครับถือว่าประเดิมกัน ถือว่าเป็นรถ คันแรกที่เราได้ติด TFC 5 เป็นตัวทดสอบเลยนะครับถือว่าใหม่สุด ที่เราจะออกตัวในวันที่ เปิดตัวในวันที่ 10 พฤศจิกายนในงาน BOI นะครับ และก็ไม่แน่ว่า อาจจะได้นำรถคันนี้ไปออกงานหรือไม่ก็อาจจะเป็น D-Max ตัวใหม่นะครับในการเปิดตัวสำหรับ TF5 ของเรานะครับ ครับ Ngv Development นะครับก็มีเรื่องราวดีๆนำเสนอให้ กับท่านผู้ชม YouTube นะครับตลอดเวลานะครับ เราจะอัปเดตกันทุกวันนะครับ <coughs> เรียกได้ว่าท่านที่เป็นแฟนๆหรือว่าท่านที่จะค้นหาความประหยัดในกลุ่มของรถดีเซลที่ไม่ต้องแปลงเครื่องนะครับ แล้วก็ สามารถ ทำการประหยัดได้มากกว่า 50% ด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่าถ้าขับตามกติกา Ngv Development นะครับอาจจะทะลุถึง 70% นะครับ ถ้าขับในกติกาของ ตามสบายของผู้ใช้นะครับก็อาจจะเหลือเพียง 50% นะครับ เรียกว่าปัจจุบันนี้นะครับการขับ แบบ feeling ปกติของชีวิตประจำวันผู้ใช้นะครับใน TFC 5 ก็ สามารถประหยัดได้นะครับซึ่งในอดีตนั้นนะครับอย่างเช่น TFC 3 นะครับ ถ้าขับไม่เข้ากติกานะครับตกไปอยู่ 30 เลยนะครับเรียกว่าสูงสุดเราได้ 50 นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเรามุ่งเน้นที่จะพัฒนา เพื่อจะให้ตอบสนองทุกเท้านะครับของท่านผู้ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเท้าหนักเท้าเบานะครับรถติดมากติดน้อยนะครับเราจะเน้นให้เสถียรในทุกรูปแบบนะครับเรียกว่ารับรู้ตาม ภาระของการใช้งานของ สภาพถนนนะครับในสภาพของการแบกน้ำหนักนะครับ เทคโนโลยี TFC ของเราก็จะพัฒนา ให้ควบคู่กับรถในยุคใหม่ๆตลอดเวลานะครับก็วันนี้ขอฝากแต่เพียงเท่านี้แล้วเราจะ เข้าสู่การรายงานนะครับหลังจากที่ รถเสร็จแล้วเราจะไปทดสอบนะครับเราจะรายงานตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันอีกครั้งนะครับวันนี้สวัสดีครับ